สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มค่าไตง่ายๆด้วยการดื่มน้ำนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับไตเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆในร่างกายของเราครับมีหน้าที่ในการขับของเสียออกมาในรูปปัสสาวะแล้วก็ปรับสมดุลน้ำสมดุลเกลือต่างๆนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายคนนะครับค่าไตไม่ดีการทำงานของไตแย่ลงเกิดจากการที่เราดื่มน้ำผิดวิธีนั่นเองครับพอดื่มน้ำผิดวิธีนะพอไปตรวจสุขภาพทีไรนะครับค่าไตก็แย่ลงแย่ลงทุกทีไตเสื่อมไตพังได้เลยดังนั้นนะครับในคลิปนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆเป็นเทคนิคง่ายๆครับสามารถทำกันได้ทุกคนเลยครับมีทั้งหมด4ข้อด้วยกันนะครับเป็นเทคนิคการดื่มน้ำครับถ้าคุณทำได้แบบนี้นะครับให้ครบทั้ง4ข้อรับรองเลยว่าค่าไตของคุณจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าอยากรู้กันแล้วว่า4ข้อนี้ที่เป็นเคล็ดลับในการดื่มน้ำมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 ดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมนะครับข้อนี้สำคัญมากๆครับจากประสบการณ์ของหมอหมีนะครับหลายคนที่ค่าไตไม่ดีค่าไตขึ้นมาแบบนี้นะครับส่วนใหญ่เกิดจากการที่เราบริโภคน้ำน้อยจนเกินไปครับบางคนนะครับห่วงการทำงานบางทีกินน้ำแค่ตอนเช้าจากนั้นเนี่ยครับทำงานยาวยันบ่ายยันเย็นไม่ดื่มน้ำเลยแบบนี้นะครับรับรองเลยว่าไตขาดน้ำแน่นอนนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าไตกับน้ำเนี่ยเป็นของคู่กันเลยครับถ้าน้ำเนี่ยลดลงไปลดลงไปเรื่อยๆไตขาดน้ำเมื่อไหร่ค่าไตก็จะแย่ลงนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าเราควรดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมครับโดยเฉลี่ยนะครับในแต่ละคนนะครับควรดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อย2ลิตรขึ้นไปต่อวันหรือว่า 8-10 แก้วนั่นเองครับก็จะทำให้ไตของเราชุ่มชื้นค่าไตดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่มีหลายคนถามเข้ามานะครับว่าคนที่ไตเสื่อมจะต้องดื่มน้ำปริมาณเท่าไหร่เท่ากับคนปกติหรือเปล่าต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าไตเสื่อมจะแบ่งเป็น5ระยะด้วยกันนะครับคือ1 2 3 4 5 ระยะ1 2 3เนี่ยดื่มเหมือนตามปกติเลยครับเหมือนคนปกติเลยไม่ได้จำกัดอะไรนะครับอย่างน้อย2ลิตรเหมือนกันแต่สำหรับคนที่ระยะ4ระยะ5ระยะท้ายๆไปแบบนี้นะครับแนะนำให้ปรึกษาหมอไตที่เป็นหมอประจำตัวของเราก่อนครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับหลายคนไตทำงานแย่ลงแล้วนะครับทำให้ขับน้ำออกจากร่างกายไม่ได้ดังนั้นเนี่ยก็จะจำกัดปริมาณการดื่มน้ำนิดนึงบางคน1ลิตรหรือว่าลิตรครึ่งแบบนี้แต่ละคนจะไม่เหมือนกันดังนั้นแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอประจำตัวเราก่อนครับข้อที่2ดื่มน้ำสม่ำเสมอตลอดวันนะครับการดื่มน้ำเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าดื่มพรวดเดียว2ลิตรหมดเลยตอนเช้าแบบนี้ไม่เอานะครับแนะนำว่าให้แบ่งดื่มไปเรื่อยๆครับให้แบ่งดื่มตลอดวันไตของเราก็จะได้รับน้ำตลอดเวลานะครับไตก็จะชุ่มชื้นค่าไตก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับวิธีการนะครับเราตื่นเช้ามาเนี่ยแนะนำว่ากินน้ำ2แก้วก่อนเลยครับจะแปรงฟันหรือไม่แปรงฟันก็ได้ครับต่อมานะครับหลังอาหารมื้อเช้าดื่มน้ำอีก2แก้วนะครับจากนั้นต่อมาตอนเที่ยงนะครับก็ดื่มอีก2แก้วหลังอาหารนะฮะช่วงตอนบ่ายๆดื่ม2แก้วช่วงตอนเย็นดื่มอีกประมาณ2แก้วนะครับแบบนี้นะฮะเราก็จะทำให้เราดื่มน้ำได้ประมาณ 8-10 แก้วประมาณ 2 ลิตรเลยครับแต่ระหว่างวันใครจะดื่มน้ำเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยให้ได้แบบนี้นะครับตลอดวันก็จะช่วยให้ร่างกายของเราสดชื่นนะฮะน้ำไม่ขาดในร่างกายไตก็จะดีขึ้นเลยครับข้อที่ 3 หลีกเลี่ยงน้ำหวานและแอลกอฮอล์นะครับนอกจากปริมาณที่เหมาะสมแล้ว ชนิดของน้ำก็สำคัญเช่นกันนะครับใครที่ค่าไตไม่ดีอยู่นะครับแนะนำว่าต้องลดปริมาณการดื่มพวกน้ำหวานต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำอัดลมชาเขียวชาไทยชานมไข่มุกเครื่องดื่มอะไรต่างๆที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลอาจจะต้องลดปริมาณลงนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเราบริโภคน้ำตาลเข้าไปเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงจะยิ่งทำให้ค่าไตไม่ดีนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยนะครับทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นเหล้าสีเหล้าขาวเบียร์ไวน์วอดก้าเครื่องดื่มที่มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์ก็อาจจะต้องลดปริมาณลงเหมือนกันครับถ้างดได้งดนะครับเพราะว่าจะมีผลต่อไตเช่นกันดังนั้นนะครับนอกจากดื่มในปริมาณที่เหมาะสมแล้วควรเลือกเป็นน้ำเปล่าด้วยนะครับพยายามงดพวกน้ำหวานต่างๆและก็แอลกอฮอล์ครับข้อที่ 4 ซดน้ำน้อยๆนะครับนอกจากเครื่องดื่มแล้วอาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำไม่ว่าจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำน้ำแกงน้ำซุปต่างๆน้ำชาบูต่างๆเหล่านี้ต้องระมัดระวังเช่นกันนะครับเพราะว่าน้ำเหล่านี้เนี่ยจะมีส่วนประกอบของเกลือโซเดียมอยู่ครับบางทีมันไม่เค็มนะฮะแต่เรากินเยอะใช่ไหมครับบางทีไปกินบุฟเฟ่กินหมดหม้อแบบนี้นะครับร่างกายจะได้รับเกลือโซเดียมเข้าไปเต็มๆเลยครับไตจะทำงานหนักมากขึ้นถ้าเรากินเป็นนิสัยนะครับกินทุกอาทิตย์กินทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับร่างกายจะได้รับเกลือเต็มๆไตทำงานหนักไปเรื่อยๆเรื่อยๆไตก็จะเสื่อมไตก็จะวายเร็วนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าเราควรซดน้ำแต่น้อยไม่ใช่ห้ามกินเลยนะครับหลายคนก็บอกเครียดเหลือเกินฟังคลิปหมอหมีนะครับห้ามนู่นห้ามนี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถกินได้นะเวลาสมมุติถ้าไปบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยก็คือตักมาแค่ชามเดียวพอนะครับพยายามจำกัดปริมาณไม่ซดแบบโอ้โหทั้งหมดหม้อแบบนี้นะครับก็จะช่วยลดปริมาณโซเดียมที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้ดังนั้นใครที่อยากเพิ่มค่าไตอยากมีการทำงานของไตที่ดีนะครับพยายามซดน้ำแต่น้อยนะครับก็จะช่วยให้ไตดีขึ้นครับสรุปนะครับวิธีการเพิ่มค่าไตง่ายๆด้วยการดื่มน้ำ4ขั้นตอนว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อที่1ครับให้ดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมครับสำหรับคนที่แข็งแรงดีไม่ได้เป็นโรคไตอะไรต่างๆนะครับสามารถดื่มได้เลยครับอย่างน้อยวันหนึ่งให้ได้2ลิตรขึ้นไปหรือว่า 8-10 แก้วครับแต่สำหรับคนที่เป็นโรคไตระยะท้ายๆระยะ4ระยะ5ให้ปรึกษาคุณหมอประจำตัวก่อนนะครับต่อมานะครับข้อที่2ครับให้ดื่มตลอดวันนะครับดื่มอย่างสม่ำเสมอตอนเช้าสัก2แก้วนะครับตอนเที่ยงตอนบ่ายอย่างละ2แก้วไปเรื่อยๆแบบนี้ก็จะทำให้ไตของเราชุ่มชื้นค่าไตดีขึ้นครับต่อมาข้อที่3นะครับให้หลีกเลี่ยงพวกน้ำหวานและก็แอลกอฮอล์ทุกชนิดแล้วก็ข้อที่4พยายามซดน้ำน้อยๆเพราะว่าไอตัวน้ำแกงน้ำซุปเนี่ยจะมีเกลือโซเดียมที่สูงนะครับแนะนำเลยครับใครอยากเพิ่มค่าไตนะครับลองนำเทคนิคการดื่มน้ำนี้ไปปฏิบัติกันดูรับรองเลยว่าค่าไตก็จะดีขึ้นนะครับแต่นอกจากนี้นะครับอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับ ลดของเค็มด้วยลดของมันนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีค่าไตที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอลงคลิปทุกวันเลยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเรื่องสุขภาพกดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย กาแฟหมอหมีกาแฟเพื่อสุขภาพไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์และคอเลสเตอรอลหอมกลมกล่อมอร่อย1กล่องมี10ซองสนใจคลิกตะกร้าด้านล่างหรือในคอมเมนต์ได้เลยครับ